สวัสดีจ้าฉันชื่อฮิปปี้เป็นลูกสาวตัวเดียวของแม่ฮิปโป เราอาศัยอยู่ในบึงและป่าใหญ่แห่งนี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษในป่าก็มีสัตว์มากมายค่ะวันนี้ยังไม่เห็นแม่ฮิปโปเลยสงสัยอยู่ฟากบึงฝั่งโน้นไปกันเถอะ แม่จ๋าวันนี้หนูอยากไปดำน้ำดูปะการังน้ำจืดในบึงฝั่งโน้นจ้ะแม่ ฮิปปี้อ้อนแม่ฝั่งโน้นเหรอมันอันตรายนะลูกหนูยังเด็กยังไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมสัตว์อื่นๆนะ สุดท้ายฮิปปี้ก็ได้ไปว่ายน้ำอยู่ดีโดยสัญญากับแม่ว่าจะดูแลตัวเองอย่างดีสวัสดีคณะเป็ดสวัสดีจ้าฮิปปี้ดำน้ำแถวแถวนี้นะถ้าไปอีกสัก5 เมตรมันอันตรายนะลูกเดี๋ยวนะพาน้องๆไปหัดว่ายน้ำก่อนนะเป็ดพูด ฟากฝั่งโน้นที่สัตว์ทุกตัวกล่าวถึงและไม่อยากมานั้นมันคือ แหล่งที่อยู่ประจำของตระกูลจระเข้เขียว ซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายมาก แม่คอกคอกครับโคโคอยากไปเที่ยวเล่นบ้างครับอยากไปทุกๆที่ในป่าและบึงนี้เลยครับลูกจระเข้เขียวบอกแม่ไปเถอะรับรองไม่มีใครทำร้ายลูกหรอกจ้า สดชื่นจังเลยว้าวบึงนี้ใหญ่มากๆเลยหานั้นอะไรช้างหรือเปล่า สวัสดีครับผมชื่อโคโค่ครับยินดีที่ได้รู้จักเรามาเป็นเพื่อนกันไหมสวัสดีจ้าฉันชื่อฮิปปี้เป็นลูกฮิปโปตัวเดียวในบึงนี้จ้า ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานเพราะไม่เคยมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน คุยกันจนดึกดื่นและเผลอหลับไป พอถึงรุ่งเช้าทั้งสองก็แยกย้ายกันไปหาแม่และที่อยู่ของตัวเองฮิปปี้พรุ่งนี้เจอกันที่ริมบึงนะ ลูกจระเข้ได้ไปเล่าเรื่องราวที่พบเจอเพื่อนใหม่ให้แม่ฟังเพื่อนโคโค่น่ารักมากนะแม่ พรุ่งนี้ลูกก็หลอกล่อเอ้ยบอกเพื่อนลูกมาเที่ยวบึงฝั่งเราสิจ๊ะ โคโค่น้อยรู้ไม่ทันเหล่เหลี่ยมของแม่เอาแต่ดีใจที่จะได้เจอเพื่อนฮือตอนนี้ระฉันจะได้กินลูกฮิปโปสักทีคงเนื้อหวานมาก น้ำลายไหลเลยเรา โคโค่ได้เดินทางมาเจอเพื่อนอย่างดีใจโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นแผนการร้าย ฮิปปี้ก็เล่าเรื่องราวให้แม่ฟังเหมือนกันและวันนี้ก็ได้ขออนุญาตแม่ไปหาเพื่อนจระเข้เขียว ลูกเอ๋ยเจ้าได้หลงกลจระเข้เขียวซะแล้วไม่ได้ละฉันต้องแอบไปดูฉันรอไม่ไหวแล้วอ้าปากซ้อมขากรรไกรดีกว่า แม่จ๋าเพื่อนโคโค่มาแล้วจ้า มาให้ข้ากินซะดีๆ ช่วยฉันด้วยจ้าแม่ฮิปโป ฮิปปี้ร้องขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นแม่ฮิปโปก็พุ่งตัวมาอย่างเร็วและทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครและต่างก็บาดเจ็บทั้งคู่แต่ด้วยกำลังของฮิปโปที่มากกว่าจึงสามารถเอาชนะจระเข้เขียว สัตว์ในป่าและในบึงต่างรู้ดีถึงการสู้กันของสองพละกำลังนี้มันดูเดือดมากสัตว์น้อยใหญ่พากันวิ่งกระเจิดกระเจิง กลับกันเถอะลูกรักจำไว้นะ จระเข้มันมักจะรอบกินลูกฮิปโปอยู่บ่อยๆ ก็มีแต่ฮิปโปอย่างเรานี้แหละที่เอาชนะจระเข้ได้ และสองแม่ลูกก็เดินกลับบึงอีกฟากหนึ่งด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยจ้า